ถั่วแซ
เฮ้ย
ถั่ว
และ
ถั่ว
อะไร
ถั่ว
อะไรมาจากในห้องไม่ได้นะ
ละ
อ่ะต่อไปนะครับ เรื่องของสถิติที่เราจะเรียนก็คือ ตัวนี้จะมีแผนภาพจุดนะครับ แล้วก็แผนภาพต้นใบ แล้วก็ฮิสโตแกรมนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของค่ากลางของข้อมูลตัวนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องหาให้เป็นนะครับ ค่ากลางของข้อมูลคืออะไรก็คือจะมีอันหนึงก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ แล้วก็มาตรฐานแล้วก็ฐานนิยม ทั้ง3อันนี้เป็นค่ากลางข้อมูลที่เราจะต้องใช้ ในเรื่องของสถิติทุกเรื่องเลยนะครับ ตั้งแต่ม.ต้นจนถึงม.ปลาย หรือ วิชาช่างหรือ มหาวิทยาลัยนะครับ เราต้องใช้ทุกที่นะครับในเรื่องของสถิติทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ แผนภาพจุดกันดีกว่านะครับ แผนภาพจุดก็คือ หน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ก็คือจะสังเกตว่า จุดแต่ละจุดเนี่ย จะแทนจำนวนนะครับ สมมติว่า1จุดแทน1จำนวน1นะครับ มี24อยู่1จำนวนนะครับ มี25อยู่ทั้งหมด3จำนวน แล้วก็26ทั้งหมด6จำนวน27ทั้งหมดกี่จำนวน6 7 8 9 10 11 มี27อยู่ทั้งหมด11จำนวนนะครับ แล้วก็28อยู่ทั้งหมด9จำนวน แบบนี้ จำนวนต่างๆนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าจำนวนทั้งหมดที่มี จำนวนที่มีมากที่สุดก็คือ27จำนวนนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาคือแผนภาพอะไรเอ่ย แผนภาพตัวนี้เขาบอกว่าแผนภาพจุดแสดงอุณหภูมิต่ำสุดในเดือนเมษายน 2560 โดยใช้ซอฟต์แวร์ GeoGebra อันนี้เป็นชื่อซอฟต์แวร์ของมันนะครับ บอกว่าใช้ตัวนี้วัดอุณหภูมินะในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงที่หนาวที่สุดคือ 24 องศา มีแค่วันเดียว นะครับ มีแค่วันเดียว แล้วก็ ที่มีเป็นปกติเลยนะครับ ก็คือ 27 องศานะครับ มีทั้งหมด 11 วัน นั่นเองนะครับแผนภาพจุดแสดงพวกนี้เนี่ย อันนี้ก็คือผลบทสรุปของเขานะครับ ก็คือแผนภาพจุดแสดงอุณหภูมิเดือนเมษายนในหลายลักษณะเช่นแผนภาพจุดแสดงอุณหภูมิต่ำสุดแสดงให้เห็นว่าอุณหภูมิต่ำสุดในเดือนเมษายนอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสนะครับ ข้อมูลอุณหภูมิต่ำสุดในเดือนเมษายนมากสุดอยู่ที่ 27 องศานะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่เก็บรวบรวมได้จะกระจุกตัวอยู่ในช่วง 26 ถึง 28 นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีก้อนที่เยอะที่สุดนะมีก้อนที่เยอะมาก มันจะกระจุกตัวอยู่ตรงเนี้ย ทั้งหมดถึง 26 ถึง 27 28 องศานะครับ ซึ่งเป็นช่วงข้อมูลที่ใหญ่ที่อยู่ทางขวาของแผนภาพจุดนะครับ แล้วก็ ในขณะที่อุณหภูมิสูงสุดในเดือนเมษายนกระจุกตัวอยู่ที่ 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนใหญ่ ในช่วงกลางของแผนภาพ แบบนี้ อันนี้เราอ่านได้ไหมเอ่ย อ่านง่ายไหม ถ้าหากว่าเราเห็นนะครับใน เรื่องของสถิติเนาะเขาจะมีแผนภาพอันนึงก็คือ histogram histogram ก็คือแผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่ง ที่เป็นแท่งแท่งแท่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แผนภูมินะครับต่างๆเนาะ ส่วนตรงนี้ เน็ตหลุด อ้าว ถ้าหากว่า เดี๋ยวให้เราไปลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะครับ อยู่ในหนังสือป.2 เล่ม2แป๊บหนึ่งนะครับ หนังสือก็ไม่มีงั้นวันนี้เว้นไว้ก่อนยังไม่มีการบ้านแล้วกันนะครับ วันนี้จบแค่นี้ครับผมสวัสดีทุกคน
ขอบคุณครับ